ใส่ใจเน็ต
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
ก็คนสวยได้งานก็ปีสองปีน่าจะได้
ป้าจะทำอะไรเนาะซื้อท่อซื้อสายซื้อ
เดาเอา อันนี้ผู้แกะ
อะไรมาเยอะแยะเลย
ทุกคนคงจะมอง คือถ้าใครเห็นภาพแคนนะทุกคน แต่ว่าเราทำสองข้างแคนก็จะมีแบบด้านเดียวใช่ไหมที่มันเรียงมาด้วยกันแต่เราจะเรียงสองข้างเราจะเรียงสองข้าง เอ่อ ของแคนเขาจะเอียงมาข้างหน้าคนเป่าใช่ไหมล่ะแต่เราจะทำแบบข้างหน้าคนเป่าด้วยแล้วก็ข้างหลังคนเป่าด้วยทุกคนเพื่อเป็นรั้วสีขาวรอบองค์ปู่ สีขาวรอบองค์ปู่เลย นี่เราเขาอ้วนแล้วเหรอเนี่ย ลงกี่กิโลแล้ว
ยังไม่ได้ชั่งเลยป้า
ยังไม่ชั่งเลย
จ้ะ
ตอนคนดินนะ
แต่รู้แต่รู้สึกเบาตัวขึ้นไหม
ตอนคนดินน่าจะลดไปสองกิโล
เบาเบามากเลย
อ๋อเราสองกิโล
แต่พอกินข้าวน่าจะเพิ่มมาอีกสาม
ไม่เมื่อกี้กินแต่ผักข้าวกินนิดเดียวเอง ใส่ข้าวนิดเดียว
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้เรา
เน้นกินผัก
ไม่กินข้าวลดสองกินข้าวไปขึ้นสาม
ช่วยกันยก
ว่าไปเสือ
อะไรจะลดไวอะไรจะขึ้นไวขนาดนั้นเนาะ
เราก็จะมาลองดูคิดว่าน่าจะ เราจะลองดูว่า
เอาดึงไปได้ดึงไปได้ดึง
เออ
ดึงเลย
เส้นหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้กี่อัน
อืม
พรุ่งนี้ดาด้าก็ไม่อยู่ลางานหนึ่งเดือน
อ้าว
อ๋อใส่บัว
แต่ลุงบอกเวลาได้หนึ่งปีนะ
บัวพังมาแล้วหนึ่งปี
ถ้าลุงบอกถ้าลุงรู้อะ
อ๋อแล้วลุงรู้ ถ้าเหลือบุญรอดที่ร้องไห้นั่นแหละ
อืม ใช่ถ้าใครลางานปุ๊บลุงหมอไปเลยสองปีหรือไม่กันหนึ่งปีเนี่ย
แกจะกลับไปตัด แกจะกลับไปตัดหญ้าส่งไปรษณีย์มาฝาก
เออ
แต่บ้านกกอกหญ้าเนเปียเยอะ
ย่าเยอะนะลุงแกจะบอกว่าไปเลยหนึ่งปี
หญ้างามด้วยนะ ไปเลย
อืม
ลาแล้วเหรอ
ยาชิสองวันสองปี
เราจะทำ
ไม่
ก็อย่างที่ป้าบอกทุกคนเลยแต่ทุกคนยังคิดภาพไม่ออกนะเขายังไม่ลองเดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อยมาลอง
เดี๋ยวบุญเหลือบุญรอดร้องไห้
อืม
อืม
ตอนนี้เราคงต้องไปลองขุดให้มันเรียบร้อยก่อนดีกว่า
ไปไปเอาลง
เหมือนบางคนกำลังมุดมุดอยู่
ไป
คิ้วชนกันแล้ว
ไปไปเอาลงไปเอาลง ยังไงเขารออยู่
อย่างอย่างสีขาวที่ป้าบอกทุกคนก็จะด้านบน
หลังจากตุ้มโฮมกินข้าวเสร็จ จะได้เวลา นำท่อลง เอ๊ะทำไมเหมือนขาดใครไปคนหนึ่ง
ยาชิไง
อ๋อ
เอาไม่รอย่าจี้บอก ไม่รอย่าจี้หัว
<laughs>
ย่าจี้บอกทางมาแห้งไปอยาก
ถ้ารอถ้ารอเดี๋ยวปุ๊กก็ต้องไปรับเด็กนักเรียนอีก
อืม
ฮะ
<laughs>
รถเกี่ยวข้าวใช่ไหมเมื่อกี้ เขาเกี่ยวข้าวเพราะย่าชีบอกว่าถ้าเขามาเก็บใกล้ๆเราคันนั้นแหละว่างั้น
อืม
อ้าวเหรอ
เออถ้าเขาเกี่ยวเสร็จก็จะมาเกี่ยวนาเราต่อ
อ่ะได้เวลาลงท่อแล้วงานนี้
อ้าวอ๋อนั่นไงเสียงรถเกี่ยวข้าวอยู่แปลงนี้เนี่ยเนี่ย
เออมันอยู่แปลงนี้
เออ อืม
โอ้ยว่า
ถ้าเขาเสร็จไวเขาจะมาเกี่ยวให้เราต่อวันนี้เลย
เดี๋ยวเดียว
อ๋อจริงบอก
เอาเสร็จแล้วไว้น่ะ
เออ
มันมาขุดสองบาทก็แล้วไว้ เอาลงซะก่อนบอก
อืม
ข้างบนแห้งขุดแล้ว ข้อสุดท้ายทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่สูงอยู่ รถไม่ค่อยเที่ยว
<laughs>
มือจะใช้วิธีไหนมาดูกัน
ป้าเดาป้าเดานะท่อนั้นมันสูงอยู่ใช่ไหม
อืม
คงต้องทำแค่แบบเน้นๆที่ทางทางรถเขาเข้ามาเนี่ย
อืม ใช่
ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะพูดถึงอ่ะ
ต้องเคลียร์ดินออกก่อนไม่งั้นลงท่อไม่ได้
มันกว้างอยู่ เอาจริงนะก็คงไม่เบียดมาทางนี้หรอกเพราะทางกว้างไว้อยู่เราทำกว้างอยู่ เนี่ยคือธรรมดา เมื่อเราขุดแล้วเราก็ดันดินดันดินลงไปก่อนดัน ดันลงไปไว้ก่อน อ่าเราถมไว้เหมือนเดิมมาแล้ว
ดูหน้าเขา
คุณคุณมันปิว
เออ
เนี่ยคนมันก็เดียวทางเป็นร่อง ตรงกลาง เนี่ยอยากเอาต้นนี้ออกก็ไม่ได้เพราะว่าปลูกใส่ต้นเนี่ยมันบังบังเลนกล้องต้นนู้นนะบังเลนกล้อง เนี่ยเนี่ย อันนั้นคือเราปลูกใช่ไหม
ใช่
มันบังเลนกล้องนะ
อืม
กล้องต้องตั้งก็โอ้โห โอ้ให้ตั้งฝั่งนี้ตั้งฝั่งโน้นหน่อยคิดดู
อ่ะไป
ลำดับต่อไป
ลำดับต่อไป อืม
อ๋อทาง
ทำสะพานข้าม
อ่าสะพาน
อืม ลำดับเราต่อไปคือทำสะพานข้าม
อืม
อ้าว ดินไม่ใส่เอาไม้ลงแทน
อ๋อ น่าจะรอง ไม่ให้กระทบกระเทือน
งัดเหรอ อันนี้คือไม่มีไม่มีใครมือชำนาญนะนอกจากลุงพล นั้น สงสัยสั่งมาทางสายเลือด
อืม D ดี เอ็น เอ
ดีเอ็น
อืมดี
เอ
เอ็น เอ
แล้วจะเอาขึ้นอยู่อ่ะนี่ไม่อัดนี่นะบ่เอาขึ้นเลยบ่
อืม
โอ้เอาไม้อัดห้องซะก่อน
วางไว้เลย
เออไว้เลย
เสียสละไปแล้วสามแผ่น
อืม
อืม
อ่ะไป
ยังไม่รู้จะทำยังไง
ทำอะไร <laughs> ยังไม่รู้เลย
อ่ะ
จะทำอะไรยังไม่รู้เลยพี่เดินดูก่อนเนี่ย
บอกเอา เหรอ เอา เราไม่ได้ไปดีท่อบอก
จะไปยกท่อเหรอ
ยังยัง
ไปยกท่อบอก
เขาวิ่งมาหรือเปล่า
เอาอ่ะก็ลองดูเขาจะทำยังไง
ลมหนาวก็พัดมาแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ลมหนาวดีจัง
ก็จะดังไฟผีแค่เหรอ
โอ้ย สบายเนาะ
ได้เวลาอะไรนะ ว่าวว่าวเล่นว่าว
ดาดาบอกว่าโอ้ยเป็นตะนอนเวียกแต่ว่า ลมหอยหอยเลย
ลมห้อย
ตาปรือแล้วดาด้า
ตาปรือแล้วนั่นนะยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่มาเนี่ยนะ
คิดว่าลงแล้วท่อมันจะพอดีไหม
น่าจะพอดีนะ
อืม
เขาก็ค่อนข้างกว้างอะนะ
กว้างไหม
อืม
ท่อเรากว้างเท่าไหร่
ท่อนี่น่าจะ ห้าสิบ เราน่าจะขุดไปประมาณสักหกสิบนิ้ว
ตอนนี้ช่างผู้ชำนาญการ เพราะเขาทำยังไงไปเราก็ไม่รู้หรอกเขาทำไปก็ทำทำเลยเราดูเฉยๆ
อืม
เขามองไม่ออกว่าจะทำอะไร ว่าจะเฮ็ดอหยัง
เป็นเรื่องง่ายๆนะ
ถ้าพยาพ่นอยู่นี่อ้าวมันจะใส่แท็กซี่ล่ะ เออเขารู้ไง
<laughs> เออ
ลองอย่างนั้นลองอย่างนี้ล่ะ
อืม
แต่เราดูเฉยๆเพราะว่าเราไม่รู้ไง
อืม เออเขาก็ทำไป
เออเขาก็ทำไป
เราก็ยืนดูเฉย
เราก็ยืนดู ถ้าอยู่กับลุงป่านนี้มืดบอก
ๆไป
หนีดีกว่า
<chuckles>
เพราะว่าต้องเองอย่างนี้ปั๊บก็ต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้นะอะไรประมาณ
ใช่ ยังยังไม่ได้นี่ตำแหน่งด้วย
อุ้ยจะถูกไหมล่ะ
ห่วยสร้างว่าเหรอ ยังได้ยินอยู่บ่ยังไง
นี่นะฮะขั้นตอนของการที่จะ
ลมพัดบ่อยๆ
นำวางท่อ นี่นะครับท่อของเราอยู่ตรงนี้นะฮะ
โอเคทุกคนตอนนี้เขายังไม่วางแล้วก็ รอวางคลิปหน้าก็แล้วกัน คลิปนี้เราครบแล้ว วางด้วยงานนี้
อ่ะนางยางอีก นั่น
พ่อมีนั่ง
อืม
เอ
ยาง
อ
มันมียางรถยนต์นะ
เรียบร้อย
โอ
วางรองอีกนะครับ
เขาจะทำยังไงก็ไม่รู้ทุกคนใช้รถไถดึงบอก
้
โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันว่า
กิ้งคลอยปอกหล่นแบบนี้ กิ้งกิ้งมากคลอยปอกหล่นแบบ
จะทำยังไงพุทธท่อเขาบอกคือจังท้อนเขียวท่านว่าวันกิ่งกิ่งมากเขาลอยปอกมาท่านว่า โอ้
คือมันง่ายแต่ว่า
มันคือจะเป็นตะไงเถอะค่ะไม่ใช่ดา
เออดาด้าลองไปกิ้งดูดิ
ปวดพ่อ
กิ้งเลยคลอยปอกคลอยปอกหล่น
<laughs> ไปแล้ว
โอ้โหดาด้าจะโอ้โหดาด้าจะไปกิ้งแล้ว
เขาเลยปอกเขาเลยปอกมาท่านว่า สาเหตุได้ไปทอดห่านห่านห่าน
อืม อืม
มาพลัง
โอ้
โยโยโย
โอ้
เอามาโลดเลย
ว้า
มา
ว้าว้าว้า
เออเอาลีกลีกรถเข้ามาแล้ว
ไม่ชอบไหลเลย
อ่ะเขาจะใช้วิธีนี้ใช่ไหม โอ้เขาใช้วิธีนี้ เอฟ ซี นี่ไง นี่ไง
เขาเสี่ยวไว้นะ
เออ
เขาเสี่ยวไว้นะ
เอาเชือกเอาเชือกออกให้แน่
อืม
เฮ้ยมันขับแล้ว นะวิ่งออกมาก่อน วิ่งออกมาก่อนมันขับแล้ว
เอาออกเลย
มันขับแล้ว
มันทับเหรอ
เฮ้ยมันขับแล้ว พอพอ เออพอ ไทเกอร์โอ
เอามันไม่มัดแล้วบอก
ไม่มันส่งเลย
ไม่ต้องมัดแล้วเหรอ
เลิก
เอา
เลย
ออกเลย
ใช่แล้ว
เปลี่ยนวิธีใหม่อีกแล้ว ตอนแรกจะใช้การผูกเชือก
วิ่งเลย
ตอนนี้ไม่เอาเชือกแล้ว
เนี่ยน่ารัก แบบนี้
เฮ้ยพอดูจอมพลัง
น่ารัก นะคะ
อ้า
ว้าวว้าวว้าวยังมาเนี่ย
ว
มันกี่ไร
โอ้ยนะ
ขึ้นนะ เมื่อครับ มันไม่แตกแน่นะ
ใจเย็นเดี๋ยวของเขาแตกนะ
ใจเย็น
ใครบอกว่าจะเอาลง
มันไม่แตกแน่นะ
อันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ นะ คิดค้นหรือ นะดัดแปลงนะหรือจะเรียกว่าการ apply นะด้วย ด้วยตัวเองนะฮะ
อะไรมา มีงานบุญสุขที่สุดเป็น
เขาจะเอาลงไปในหนังยางบอก ใช่ไหม
ยังยัง
เนี่ยมันแบกเลย
คือตอนแรกที่เราขุดที่เราขุดใหม่คือมันตื้นทุกคนแล้วมันนูนเวลารถแบบว่าหนักๆมาเนี่ยอาจจะ
อ๋อเขาจะเอาลงตรงนั้นน่ะ
ท่อแตก ก็เลยเอาขึ้นหน่อย
ตรงหนังยางอยู่นั่น
ตอนแรกมันขุดไปทีนี้ยังไม่ดันยังไม่เอาท่อลง
ดันดันไงดันให้มันลงอยู่นั่น
แตกบ่
ไม่แตก
ไม่แตกเหรอ
พอดี
พอดีเลย
อืม
โอ้มันคา ล้อนี่เอง
อืม
มันคายางรถ
มันคายางล้อ
อืม
ล้อรถยนต์เก่าที่เราลองเอาไว้
ที่สำคัญคือ เราก็ต้องมายก ท่อออกจากยางล้ออีก
อืม
สำคัญ ไหวหรือเปล่า อ้าว
เอาเดี๋ยวเอาเหล็กอะไร
เล็กยังมาเนี่ย
เอามาทัดปากก่อน
ฮะ
เล็ก
เอารถไถดึงเขาบอก อ๋อจะเอาจะเอารถไถดึง
อ่ะเขามีวิธีเขามีวิธี
ไม่ใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะทุกคน ภาวนาอย่าให้น้ำมันรถไถหมดก็พอ
อืม
เอาเหล็กไปไหนแล้ว
มันอ้อมนี่
นะนี่นี่ตรงประตูนี่พี่เดินไปทำไม เออเหล็กกองอยู่ตรงประตูนี่
ว่ามันหนักเลยโอ้ อ๋อเอายางรองไว้มันก็เลย
ไหนอยู่ไหน
พอทุ่นแรง
เอาก็กองอยู่ตรงประตูนี่ไม่มีสักเส้นเลยบอก
มันมีแต่สั้นๆนะ
เอาสั้นๆนั่นเลยเอามาคัดได้เฉยเลยว่ะมืด
เอามาขัดปาก
เอามาคัดปากท่อ
สั้นๆนั่นแหละเสือ
มาคัดปากท่อมันคืออะไรวะเนี่ย คัดปากท่อมันคืออะไร
เอามางัด
จ้าเลย
เออน้ำเขียวหัวทิ่มหัวตำแล้วเนี่ย หมึกมันจะไม่อร่อยแล้ว
อืม
เอาเข้ากับย่าเดี๋ยวก็หาไม่เจอ
คัดคัด อ๋อ นั่นไงป้า
อืมคัดเชือก
คัดมัด เออ คัดเชือก ให้มันเป็นอันนี้ มันดักมันไว้
อ่ะ ลงมาแล้ว มันปิว มันจะปิวว่ามันแห้ง เขาจะไปใหม่มันจะหลาไปนั่น
เอาเหล็กนะฮะ
เรื่อง
มามัดไว้กับเชือกในแนวตั้งนะครับ
โอ้เรื่องไปก็เรื่องมาเรื่องไปก็เรื่องมา มันก็บอกง่ายเลยวะ
ต่อไปน่าจะเป็นการดึงนะฮะเพื่อปรับตำแหน่งที่เราอยากจะให้มันไปอยู่นะฮะ
อืม
ไม่เนี่ย
อ๋อนั่นไงไปแล้วยังง่ายได้
อ๋อ
อ๋อไปอย่างง่ายได้
อ๋อค่ะ
อืม
มันเป็นแค่ พ่อหรือเปล่า มันบอกว่า
แปลว่าที่เราขุดไว้ก็ค่อนข้างกว้างเลย
รู้ตำแหน่งด้วย
ประมาณหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบนะเนี่ยเพราะว่า ท่อมันกว้างห้าสิบ
มาแล้ว ไม่อยากจะไปเก็บท้อนั่น ก็ต้องเทิงกะ มันต้องแค่นี้บอก เทิงแล้วแต่ทุกข้างเนาะมันสิดันไปบอก แต่ถ้ามันหลบมันก็สิดันไปอย่างมันเนาะแต่มันไหล แห้งแล้ว แล้วแม่ที่คือลงเด้อ ไปคุณแม่ไปคุณแม่เด้อ คือไปถึงรอแล้ว อ๋อต้องหันต้องหันหันหัวหันท้ายให้มันเข้าล็อก
มีล็อกมันอยู่ เปล่า
โอ้ยลมพัดดีจัง
ร่มเย็นค่ะกว่า ลมพัดเย็นสบายมากเลย อ้าวกินกลับคืน อ้าว ถ้าไม่เวลากินไปแล้วนะ จะใส่
อืม
พอดี
พอดี
พอดีหรอ ดึงไปโน่นต่อตรงนี้เหรอดึงไปโน่นไปโน่น สามพัน พยานห้องแปลกเลย ตั้งค่าไว้ซื้อบอกมาตั้งค่ามันอยู่ไป เย็นสบายมาก
แตกปะ ไม่แตก คิดว่าไม่แตก ดินมันนุ่มนะ
ถ้ามันมียางรองมันก็ดีนะ
ดินมันนุ่มนะมันไม่ใช่ดินแข็งนะ
เฮ้ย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 
ปึ๊บ
โอ้โห
ไม่แต
ไม่แตก
ก บอกแล้วมันมีอ๋อมันมีกระดานรองด้วยเนาะ
อืม
นอกจากดินนุ่มก็มีส่วนประกอบ
อืม
มีส่วนนะฮะแล้วก็มีไม้รองนะฮะ ท่อก็เลยไม่แตกนะฮะ ไปไหนล่ะไปไหนน่ะ ไปไหน
พอโหลดคลิป อืม
เราจะเอายี่สิบนาทีดูยาวๆ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
นะคาดว่าความกว้างทั้งหมดเนี่ยน่าจะใช้ประมาณ หกหรือเจ็ดอาจจะไม่ได้ใช้แปดนะ เอฟ ซี นะ ตีซะว่าสาม สามท่อเนี่ยเท่ากับว่ารถสวนได้หนึ่งคันนะครับ ก็เท่ากับว่า หกท่อก็พอ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ ฝากติดตามให้กำลังใจชมคลิปย้อนหลังนะครับ สวัสดีครับ